สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับครัวน้องเบสตี้ค่ะ
เบตตี้
วันนี้มีคุณแม่มาด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะคนนี้ใครคะ แนะนำตัวค่ะ
เบตตี้ค่ะ
บอพี่บอส
คุณพ่อครับ
เอาวันนี้คุณพ่อมาด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมอะไรกันคะน้องเบส
เล็บมือนางค่ะ
อ๋อได้ค่ะเล็บมือนางนะคะ เป็นขนมไทยๆค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะน้องเบตตี้
มีแป้งข้าวเจ้ากับ
อ้าวแล้วอันนี้อะไรคะพี่บอส
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าเหมือนกันนะคะ
กับแป้งมันสองถ้วย
กับแป้งมันเพราะว่าอันนี้เป็นของน้องเบสตี้กับอันนี้เป็นของ
พี่บอส
พี่บอสครับพี่บอสครับอันนั้นอะไรครับ นี่อะไรครับ
ไม่รู้น้ำกะทิ
อ่าน้ำกะทินะคะ ใส่อะไรคะ
ใส่กลิ่นมะลิด้วยค่ะแล้วก็ใส่มะลิ
กลิ่นมะลิ
ใส่ยังไงกินมะลิอะ
ซูมใกล้ๆก็ได้นะคะ อันนี้เราจะเห็นว่ามี
ใส่มะลิยัง ใส่มะลิก็
อย่าง มีดอกมะลินะคะ อันนี้เราเก็บจากบ้านหน้าบ้านเรานะคะ ไม่เป็นอันตรายค่ะ พี่บอสอันนี้อะไรคะ
มะพร้าวครับ
มะพร้าวอะไรลูก
มะพร้าวเออมะพร้าวอะไร
มะพร้าวอะไร
เอาถือทึก
มะพร้าวทึนทึกเอามาทำยังไงคะลูก
ใช้มือแมวขูดค่ะ
ใช้มือแมวขูดนะคะ มีส่วนผสมอะไรอีกคะ
มีจะเป็นหลากสี
อ่าสีผสมอาหารใช่ไหมคะพี่บอสนี่อะไรสี
สี นี้
สีแดง
สีแดงจะไม่เหมือนใครเลยนะคะ เพราะสีแดงทำเอาเอาเอาสีผสมอาหารมาใส่แต่สีอื่นคั้นจากแครอทอัญชันกับใบ
แบตเตอรี่จะหมดแล้ว
อ่าแล้วอันนี้สีอะไรคะ
เตย ส้มค่ะ
ได้ได้มาจากอะไรพี่บอส
แครอท
ใครเป็นคนทำ
หนู
บาส
อ่า แล้วก็อันนี้สีอะไรคะ
น้ำเงินค่ะ
น้ำเงินได้มาจาก
อัญชัน
ดอกอัญชันนะคะ นี่เราก็คั้นน้ำดอกอัญชันอ้าวนะคะ อันนี้สีอะไรคะ
เขียวค่ะ
สีเขียวพี่บอสได้มาจากอะไร
เริ่มจากน้ำเขียวครับ
ไม่ใช่
แล้วมาจากใบตอเอ้ยใบเตยค่ะ
ใบเตยค่ะนี่นะคะ เราคั้นน้ำใบเตยนะคะ
มีจะแอบกินกันบ้าง
อันนี้พี่บอสจะแนะนำอะไรเอ่ย
ถั่วขาว
ไม่ใช่ถั่วขาวเรียกว่า
อะไร
งาขาว
งาขาว
งาขาวพี่บอสอันนี้นี่คืองาขาวนะคะ
อันนี้คืองาขาวคั่วค่ะ
แล้วอันนี้เราเอาไปทำอะไรพี่บอสเมื่อกี้
เอาไปคั่ว
คั่วนะคะ เอาไว้ผสมกับ ผสมกับอะไรอันนี้ของเรา
อร่อย
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลและส่วนผสมอีกนิดนึงก็คือ
เกลือค่ะ
เกลือค่ะ โอเค เอาชิมกันใหญ่เลยน้ำตาลกับเกลือต่างกันยังไงเห็นไหมคะนี่คือส่วนผสมของเรานะคะ สรุปว่ามี
เค็มดูนะคะมีปากเขาค่ะ
<laughs> สรุปว่ามีแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งมันนะคะ แล้วก็กะทิ มะพร้าวทึนทึกขูดฝอย น้ำตาลทรายขาวเกลือ
และ
งาขาวนะคะ และก็สีต่างๆที่เราอยากจะทำนะคะ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในสำหรับวิธีทำ